กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Resident Evil Village กันอีก part หนึ่งเป็น part ที่ 7 แล้วนะครับผมความเร็วจากตอนที่แล้วนะฮะเราได้สะสมชิ้นส่วนของโรสมาเป็นชิ้นที่ 2 แล้วว่าแต่ชิ้นที่ 2 มันอยู่ไหนกันนะนี่ไง เอาใส่ไว้ตรงนี้เลยละกันนี่แน่ โอเค ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เปิดแล้วมันจะเจอกับอะไรอะนะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องไปหาชิ้นที่ 3 กับชิ้นที่ 4 มาใส่ให้ได้ก่อนแต่ ก่อนที่จะถึงตอนนั้น ผมว่า ผมเนี่ยนะพลาดอะไรไปเยอะมากเลยเว้ยเช่นพวกสมบัติอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีสมบัติเต็มไปหมดเลยเว้ยดูดิเห็นปะ เนี่ยสมบัติอย่างเยอะสมบัติอย่างแยะแต่แบบว่าผมไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ไปเก็บเลยเพราะงั้น part นี้เราจะไปเก็บสมบัติกันจ้ะ ขอดูก่อนนะเริ่มจากตรงไหนดีเริ่มจากสุสานนี่ก่อนเลยดีไหมเนี่ย เพราะว่าผมเหมือนจำได้ว่ามันจะมีรูปรูปหนึ่งที่ นี่เป็นรูปสุสานนะฮะตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยนะผมที่มันจะมีนกสีฟ้าอยู่ นก เฮ้ยผมเจอแล้ว นกสีฟ้า ยิงแม่งก่อนแล้วก็มา ซอมบี้ ปั๊มหน้าไปหนึ่งทีซ้ำด้วย1911 19ยิงตูดยิงตูดยิงขาโอเค โอเคบัมให้ล้มครับแล้วก็ซ้ำด้วย1911ว้ายโอ้โห reload reload อยู่ reload โอเค ตายหรือยังวะตายแล้วโอเค เมื่อกี้ครับยิงนกได้แล้ว นก อยู่ไหนลูกโอ้ยนี่ไง ได้ เนื้อนกมา <laughs> ได้เนื้อนกมาเฉยเลยเดี๋ยวก่อนผมไปเก็บปลาอีกได้ไหมจำได้ว่าตรงนี้มัน มีปลาให้ล่าอยู่โอ้โหนั่นมันน้องปลาน้องปลาน้องปลา โอเค3 นัดเท่านั้น เก็บมา เนื้อปลาแสนอร่อย ตรงนี้ล่าไปแล้วก็ไม่มีแล้วใช่ไหมตรงนี้มีกระตักมีต้องไก่นะฮะ ตรงออกมาเลี้ยวขวาจะเจอบ้านหนึ่งหลังโอเค ล่าสมบัติกันดีกว่าเดินตรงไปเดินตรงไปเดินตรงไป เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวงี้เหรอ มันไปไม่ได้อะ อุ้ยโอ้โหสารเคมี เฮ้ยนี่ผมพลาดของไปเยอะมากเลยนะเนี่ยบ้าจริง อันนี้ก็มีของ teddy bear ตุ๊กตาหมี เอาตุ๊กตาหมีมาทำไมนี่ครับเอาไว้ขายนะครับผม โอเค หุยใช่ตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดนี่นา เอาแคลงมามับเรียบร้อย ปึ๊บ หัวแพะ เยี่ยมแล้วถ้าเราเอาหัวแพะมาผสมกันกับตัวแพะตรงนี้มันก็จะรวมกันเป็นเจ้าแพะโง่ ซึ่ง สามารถขายได้ครับผมนี่ฮะราคาโคตรแพงนะครับผม เยี่ยมผมจำได้ว่า มีคนบอกกับผมว่า ไอ้บ้านหลังแรกที่มันมี lockpick แล้วผมไม่ได้เปิดอ่ะผมสามารถกลับไปเปิดได้นะฮะเดี๋ยวลองกลับไปดูแล้วกันต้อง ไปฝั่งนี้โอเคเมื่อกี้ผมหลงทางโทษ ฝั่งนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายอย่างนี้ใช่ปะ เลี้ยวซ้าย หมู เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว อุ้ยได้เนื้อ ว้าว นี่มัน <laughs> อีธานยอดนักปรุงไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรอีธานยอดนักล่าอาหาร นี่ไง ใช้ lockpick ครับ เปิดออกมา เจอกับ กระสุนไรเฟิล7 นัด โอเค บ้านหลังนี้ล่ะ ฮัลโหล มีคนอยู่ไหมครับ อ๋อนี่ไงเราได้กุญแจบ้านหลังนี้ไปแล้วนี่หว่านี่ไงนี่ที่ได้มาจาก part ที่แล้วครับ เอาล่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม อุ้ย สุขสันต์วันเกิดโอ้โห น่าจะเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ จนกระทั่งโรสถูกลักพาตัวไป อ๋อเป็น ช่างทำเครื่องดนตรีเหรอ ใช่ไหม เนี่ยเอ้ยแล้วนี่มีอะไรเนี่ยรหัสเหรอ ชิปเป่งแล้วรหัสอยู่ไหนเนี่ยผมว่ามันจะต้องบอกใบ้อะไรแน่ๆเดี๋ยวกันขอหาก่อน นี่อะไร Never forget her fifth birthday อันนี้เหรอ นี่ปะเนี่ย270717ใช่เลย มา อ้าวโง่เลยแป๊บนึงเดี๋ยวขอกลับไปดูก่อน2709ไอ้บ้าเอ้ยมองผิด โอเคเปิดได้แล้วครับ เจอกับ รูปปั้น นกเกี่ยวนะฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ย แม็กปืน ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า Equip Part กับปืนนี้โอ้ยใส่กระสุนได้เยอะขึ้น เฮ้ย เป็น13นัดแล้วครับเจ๋งแจ๋วสุดๆตรงนี้สมบัติตรงนี้ขีดค่าไปแล้วครับแต่ว่ายังเป็นสีแดงอยู่เพราะฉะนั้น มันยังไม่หมดสินะมันต้องเป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงแน่ๆเลย ช่างมันแล้วกันนะฮะสมบัติเล็กๆน้อยๆมันก็คงเป็นกระสุนหรือไม่ก็ยาหรือไม่ก็เงินอีกสักประมาณ500 บาทแต่ว่า ที่ผมจะมาล่าก็คือนี่ฮะเจ้า เขาเรียกว่าสมบัติที่เป็นกล่องสีทองนะครับผม เพราะมันจะเป็นส่วนประกอบของปืนหรือไม่ก็ของมีค่าอย่างอื่นที่มันดูมีค่ากว่าเงิน500 บาทแน่นอน เอาละไปกันเลยดีกว่าหมู่บ้านแห่งนี้กลายเป็นหมู่บ้านร้างโดยสมบูรณ์แล้วฮะ ต้องกลับเข้าไปออกทางนี้ เดินไปทางนี้สิถึงจะถูกต้องใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเพราะทางนี้มันเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่นะสมบัติตรงนั้นของฉัน ฉันอยากได้ ไม่ ฉันไม่สามารถไปเอาสมบัติตรงนั้นได้ ทำไม ถ้าผมลองวนไปทางนี้โอเคลองอีกทางนึงครับ ลองอีกทางนึงอาจจะได้ก็ได้ ถ้าผมออกทางนี้เลี้ยว ทางนี้ไม่ได้ต้องขึ้นไปก่อนเอ๊ะเดี๋ยวมันต้อง เดี๋ยวมันต้องผ่านตรงนี้ไปครับ ลองไขกุญแจก่อนแล้วกันผมแค่จะไปเอาสมบัติผมไม่ได้จะไปสู้บอสนะ นี่ครับ สมบัติน่าจะอยู่บ้านหลังซ้ายมือด้านล่างฮะ ว้ายว้ายอะไรวะเนี่ย โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ โหตัวมันเริ่มเลย โอ้ โอ้ โอ้โหขาขาดไหมเนี่ยโอ้ ประตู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  โอ้โหตัวมันเริ่มเลยโอ้โหปากอย่างใหญ่ โอ้ อะไรวะเนี่ย แผลของฉันมันเวอะมากฉันก็เลยน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน ฉันเห็นว่ามันกำลังเดินอยู่ข้างนอกนั่นมันเป็นสิ่งที่ต่อกรด้วยยากมากฉันพยายามยิงมันแล้วแต่ว่ามันเล่นกับฉันเหมือนกับของเล่นเลยมันไม่ใช่หมาป่าแต่มันก็ดุร้ายไม่เหมือนหมาเลยถ้านายสามารถไปที่กังหันลมเก่าๆบนน้ำได้นายก็จะสามารถหนีมันรอดได้พระเจ้าช่วย ฉันจะตายแน่ๆเลยโอ้โห จดหมายของคนคนนี้ครับ ดูเหมือนเขาจะโดนเล่นงานโดยไอ้ตัวตะกี้ฮะ ตูแค่จะมาหาสมบัติโว้ย โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ ผมมาเอาสมบัติเฉยๆ สมบัตินะ สมบัตินะสมบัตินะสมบัติสมบัติสมบัติ สมบัติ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 โอ้ย ไอ้ผีเปรตนี่อะไรอุ้ย M79 แป๊บนึง ของเราเต็ม จัดของสักครู่ confirm โอเค วู้ M79 แหละแก อุ้ยตรงนี้มี lockpick อุ้ย โอ้ไม่ใช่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  โอ้ยเสียงเดิน เสียงเดินมันอยู่ มันยังเดินอยู่ แถวแถวนี้นะเนี่ย ไปละจ้า กูไปแล้วดูช่วยด้วย ดูกี้ ดูกี้ช่วยเราด้วย เราโดนงับขามา ดูฉันมีของมาขายด้วย
Yes, yes.
อ๋อ yes yes อันนี้เป็นหมี อันนี้เป็นเจ้าแพะตัวละ15,000อันนี้เป็นนกเหยี่ยว ของดีสุดๆ มีเนื้อ มีนู่น มีนี่ แต่เนื้อไม่น่าจะสำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าน่าจะเอาไปทำอาหารดีกว่านะฮะ แล้วก็ปืนลูกซองที่ฉันจะ ขายของเก่าทิ้งน่ะ เราอัปเดตออฟไฟล์ของปืน snipe แล้วนะครับ
Leave this to me.
เยี่ย ม โอเค ปืนอัพเต็ม เต็มหลอดเต็มหมดเลยฮะเยี่ยมสุดๆ
Please do take a look at my new stock.
อันนี้สามารถ craft ลูก grenade launcher ได้นะครับผม เป็นลูกไฟหรือว่าจะเป็นลูกระเบิดก็ได้นะฮะ น่าสนใจแต่ผมขอแต่งปืนก่อน อ๋อเก็บเงินมาเพื่อการแต่งปืนโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยนะ ใส่เลยอ๋อ อ๋อ W870 Tech ของฉัน scope snipe ตอบ ใส่เลยไหมใส่เลย หอมหวาน หอมหวานจริงๆ ไหนดูสิ ขอจัดกระเป๋าสักครู่นะฮะ โอเคฮะ จัดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ 1911 ของฉันก็จะมีกิฟต์สุดเท่เอาไว้ใส่แล้ว เยี่ยม สุดยอดมาเลยนะนะนะ น่าจะต้อง อ๋อ ตรงนี้มันเป็นไอ้นี่นี่นาเขาเรียกว่าอะไร field ครับผม ตรงนี้เป็นสวนข้าวอะฮะ เป็นทุ่งนาตรงนั้นอะเออ เราต้องไปตรงนั้นกัน โอเค เฮ้ย หวังว่าจะไม่เจอไอตัวแบบนั้นอีกนะ โอเคฮะ ไปกันเลย เราต้องอ้อมโบสถ์ไปครับผม อ้อมโบสถ์ไป อ้อมโบสถ์ไป โอ้โห ดู scope ดูความนิ่งครับ ดูความนิ่ง ดูความนิ่งของ scope ฟิน แค่เห็นปืนถูกแต่งก็ฟิน โอ้ นี่นี่นี่ ตรงนี้มีบ่อน้ำ โอเค หมุนขึ้นมา มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ เช็คแป๊บ เป็นสมบัตินะฮะ สมบัติที่มีรูอยู่2รู มันเป็น สร้อยที่ดูมีค่าทำมาจากทองล้วนๆเลย แล้วเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเอามาต่อกันได้นะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้าอย่างนั้นต้องต่อก่อนสินะ อุ๊ย เดี๋ยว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  กุญแจนี้เรามีนี่นะ กุญแจนี้เรามี นี่แน่ สำรวจเมือง Let's go ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ที่นี่คือที่ไหน สุสานอย่างนั้นเหรอ เสียงอ๋อนี่ไง จะมีอะไรอีกไหมนะ อันนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย ไก่ โอ้โห ดูนั่นสิครับ โอ้แม่สาวน้อยไอ้ไปไหน มานี่ นี่แน่ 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 โอเค เก็บเนื้อไก่มา เนื้อไก่ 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 KFC โอเค เยี่ยม ได้เนื้อไก่มา2มีกระสุนไรเฟิล ตรงนี้คืออะไรกันนะ มันน่าจะมีอะไรมากกว่าการที่ให้มาจับไก่แน่ๆเลยใช่ไหม โอเคฮะ มาเอาน่องไก่2ชิ้น แล้วเราก็จะไปต่อ เอาละ เอาละ ผมเห็นว่าบนนี้มันมี สมบัติอยู่นะฮะ ของบ้านของลุยซ่า โอ้ย ไอตัวนี้เต็มไปหมดเลย นี่แต่ sniper ฉัน up มาแล้ว snipe ฉัน up มาแล้วโว้ย บินเข้ามาเดี๋ยวว้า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 วบินเข้ามาอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนหรอกเฮ้ย บินเข้ามาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่า easy จัดการได้อย่างเรียบง่ายครับ เดี๋ยวนะ ในบ้านนี้เรายังไม่ได้ loot ของหมดเหรอ อ๋อมีดินปืนตรงนี้1อัน ยังไม่หมดอีกเหรอ ตรงไหนอีกอะ ลิ้นชักมีกระสุน10นัด คุ้มค่าจัดๆโอเคหมดแล้ว ไปกันต่อ โอเค ไหนดูซิ เมื่อกี้มันถูกยิงล่วงมาแถวนี้หรือเปล่า เฮ้ย มีดินปืนฮะ เยี่ยม งมหา มี 1,000 เหรียญว้าย อะไร โอ้โห ไอ้นี่ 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 โอ้ โอ้ย อะไรก็ไม่รู้ มาให้ตกใจเล่น โอเค ทีนี้เราต้องเข้าไปในบ้านของลุยซ่าครับ นั่นแย่ว่ะ นี่อะไร สร้อยคอ แล้วก็อะไรอยู่ในนั้นก็ไม่รู้ครับ จะเข้าไปได้ยังไงอ่ะ มันมีอะไรอยู่ในนั้น แต่ฉันไปไม่ได้ มูแง่ นี่อะไร กระสุนแมกนัม กระสุนแมกนัมเหรอ แต่ฉันจะไม่มีแมกนัมเลยนะ อันนี้ขึ้นไปไม่ได้ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหมูอุดอุด หมูอุด นี่ไงหมูอุด ขอโทษทีนะ แต่ฉันอยากกิน คุโรบุตะนะ โอ้โห ตายยากจังวะ เฮ้ย โอ้โห นี่หมูกลายพันธุ์ป่ะวะเนี่ย ตายยากโคตรๆ โอเคครับตรงนี้มี ไขลานให้เลื่อน เอาขึ้นมา มันคือระเบิดไปบอมฟรี3ลูกเยี่ยม ปราสาทดิมิเทสคูเอ้า มันเปิดอย่างนี้ก็แปลว่าไปไม่ได้แล้วดิ มันต้องไปทางอื่นใช่ต้องไปทางอื่น ไปทางอื่นแล้วนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวมันเป็นป้ายอะไรสักอย่างครับ มันคือป้ายอะไรวะ เป็น key item ด้วยครับ คาวเดียป่ะวะไอตัวสุดท้ายน่าจะเป็นตัว A หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว คาวเดีย หลุมศพที่หน้าบ้านเบเนเวียนโต มันมีรอยแตกอยู่ใช่ผมจำได้ เดี๋ยวก่อนไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่า
Naturally.
น่าจะใช่ สุสานเบเนเวียนโตอุ้ยแต่ขาออกมานี่ผมไอ้นี่นี่หว่า ผมไม่ได้อุ้ยเดี๋ยว โอเค ขาออกมาผมไม่ได้กำจัดไอ้นี่ไอ้พวกซอมบี้ไว้เลยครับตอนนั้นที่ผมวิ่งรีบวิ่งออกมานี่ผมไม่ได้กำจัดซอมบี้เอาไว้เลยผมกลัวว่าจะเจอจังเลยนะ อ๋อเดินอ้อม อุ้ย แพะ น่าจะเป็นเนื้อให้เก็บโอ้ยเนื้อ2เยี่ยม รู้สึกโชคดีที่เดินมาเดินตรงไปอีกนิดนึงเราก็จะเจอหลุมศพตระกูล เบเนเฟียนโซนี่ไงตรงนี้ ว้ายอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันเดินกลับไปด้วย เดี๋ยวโอ้โหมีพวกกิ๊กกี้ด้วยครับโอ้โหแล้วขวานมันเบิ่มเลย เดี๋ยวระเบิดต้องใช้ระเบิดละ นี่แน่ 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 วาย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 มันไม่กล้าออกจากโอ้โห กำลังจะบอกว่า มันไม่น่าจะกล้าออกจากเขตนะครับผม เฮ้ยจ้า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 อุ้ยกลางหลัง โอ้ เปลืองกระสุนกูไหมเนี่ยใช่ M79 M79 มา นี่แน่ ยังไงล่ะพี่ชาย โอ้ตายยากนะเนี่ยตายยากนะเนี่ย ตายยากนะเนี่ยตายยากนะ ตายยากเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย มันตายได้ปะเนี่ย เดี๋ยวมันตายได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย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 โอ้ อือหือ ไอ้นี่ก็ขวางทางจังเลย เออ โอ้กระสุนจะหมดโอเคครับแต่ยังดีที่มันช้าครับโอ้ยตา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 ยมันตายแล้ว โอเคครับผมโอ้โห เจ้าขวานยักษ์ครับ โอ้ลอกกระสุนกูเกือบหมด ของที่อยู่ตรงนี้น่าจะเป็นของสุดแจ่มแมวแน่ๆครับ ของสุดแจ่มตรงนี้ฉันขอนะ ใช่จริงด้วยครับคาวเดียเบเนเวียนโซนะครับผม มันคืออะไรอะ ไอ้เอ้าปืนลั่น นี่สมบัติ ราคาดีมากนะครับผม มันจะดีคุ้มค่ากับกระสุนที่เสียไปไหมเนี่ย ฉันมีของมาขายมี คริสตัลมีโอ้โห 30,000ไอ้นี่สิคุ้มค่า ไอ้เนี่ยไม่เท่าไหร่ เยี่ยมครับเยี่ยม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  คุ้มค่าสุดๆได้มา 60,000 ตอนนี้แล้วก็ซื้อกระเป๋ามา ซื้อที่ทำระเบิด ซื้อที่ทำระเบิดอีกกัน สดชื่นโอเคฮะตอนนี้สมบัติน่าจะถูกเก็บหมดเท่าที่เก็บได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ทั้งหมด4อันใช่ไหมมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ตรงโน้นนะครับผมแล้วก็มีเรื่องอาหารที่ผมนั้นก็ได้เพิ่มสแต็กไปแล้วอยู่2เมนูนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมส่วนสมบัติตรงนี้ที่อยู่หน้าของปราสาทเจ๊ใหญ่ของผมนะฮะปราสาทของ DPS School เนี่ยผมไม่สามารถไปเอาได้นะเว้ย ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะเพราะว่า ทางนี้เนี่ยมันถูกยกสะพานขึ้นผมไม่สามารถไปได้ ส่วนทางนี้ก็โดนล็อกประตูไม่สามารถกลับไปได้ทางเดิมเหมือนกันนะครับผมเพราะงั้นก็น่าจะอดเจ้าสมบัติตัวนี้ไปนะครับผมซึ่งก็ โอเคผมไม่ได้ <laughs> อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วเพราะงั้นเอาล่ะ สำหรับ part นี้ก็ขอลาไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใน part หน้านะฮะ part ต่อไปเราจะไปสู้กับ เจ้าเมาโลนะครับผมก็อย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย